กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นปาไลก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เข้ามากดติดตามรับชมคลิปปาไลจ้าปาไลก็บ่ได้ ถ่ายทำคลิป โดนแล้วเนาะค่ะห่างหายกันไปโดนแล้ว ช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับการทำมาหากิน คือว่าปาไลมีเรื่องแก้วเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแม่ค่ะ อ่อนซ้อนหลายรถแม่จังเป็นคูณงวดวันที่สิบหกมีนานั่นก็ออกเจ็ดสาม จ้างวดวันที่หนึ่งเมษาของเมื่อวานนี้ ก็ออกศูนย์เจ็ดมื้อนี้ปลาไหลไทยทำคลิปของวันที่สองเมษาเนาะค่ะ เพิ่นคำเพิ่นคูณหลายเพิ่นมาเฮ็ดไฟกับพริบบอกกระดอกกระเดือกปลาไหล ก็ยังปึกยังหนาอ่อนซ้อนหลายก็เลยแต่งดอกไม้ธูปเทียน จุดธูปขอโทษขอขมาเพิ่นขอบบุญขอบคุณเพิ่นพร้อมในโตเนาะค่ะเนาะเพิ่นปากบ่ได้เพิ่นเฮ็ดเป็นไฟกับพริบบอกปุบบุบบุบแม่ค่ะ ก็คือรถรุ่นนี้เป็นรถยามาฮ่าสตาร์ทมือเนาะค่ะเนาะเนี่ย ก่อนเฮาสิสตาร์ทเนี่ยเฮาก็ เปิดหน้าไฟจังซี่เนาะค่ะแล้วไฟสีส้มนี่แม่ค่ะเนี่ยเขาดับลงจังซี่แล้วเฮาจังสตาร์ทแม่นบ่ เจ้าไอ้เนี่ยคันเวลาเฮาเปิดปั๊บเนี่ยให้ไฟสีส้มตัวเนี่ย บอดลงเอ้ขอโทษค่ะให้ไฟสีส้มตัวนี้ ปิดลงซะเกินเฮาจังสตาร์ทรถแต่ว่ามื้อวานนี่ มันเป็นบุบบับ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 อยู่หมดมือไหมค่ะมันเป็นอ่ามันเป็นบุบบับบุบบับเป็นบุบบับบุบบับอยู่เบิดมือมันเป็นได้สองมือมันเป็นช่วงวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ด ลูกชายก็เลยว่าแม่น้ำมัน น้ำมันเครื่องแห้งบ่ว่าซั่นปลาไหลก็เลยแล่นไปศูนย์ถ่ายถ่ายวิดีโอไปให้ศูนย์เบิ่งไปให้เด็กน้อยพวกสร้างเบิ่งวันรถแม่เป็นน้ำหยังว่าซั่นบ่เอารถไปถ่ายแต่วิดีโอไป เขาก็เลยบอกให้ ป้าไลนี่ล่ะเอารถไปเช็คระบบไฟเบิ่งเขาเบิ่งให้ก็บ่มีหยัง ป้าไลก็ว่าเอ๊ะคือมันสิออกศูนย์เจ็ดคือเลขสิออกศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หนึ่ง เพราะว่า เจ็ดสามออกไปแล้ว ป้าไลเว้าซื่อๆป้าไลก็บ่ได้ซื้อได้เสี่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลายบ่เพิ่นเว้าบ่เป็นเพิ่นบอก นี่นะค่ะไฟเป็นจังซี่เด้อค่ะเนี่ยเบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าไลเจ้าให้เบิ่งเนี่ยมันเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหยัง
นี่เอาปิดกดปิดไป อืมกดเอาไปแล้ว
มันเป็นไฟบุบบับบุบบับจังซี่ล่ะ มันเป็น บุบบับบุบบับจังซี่ล่ะปลาไหลกะย่านระบบไฟมันเป็นหยังไปกะห้ามันเป็นไปหลายกะย่านเสียเงินหลายเนาะค่ะเนาะ เนี่ยปลาไหลก็อาจจะได้โศกทางอันลูกได้หน้าที่การงานติปลาไหลก็เลยบ่ได้เงินเทวดา เนี่ยปลาไหลกะที่ถ่ายทำคลิปก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำนั่นล่ะคะเนน้ำนั่นล่ะผู้ใดเป็นนักเสี่ยงโชค เจ็ดสามออกไปแล้วเนาะค่ะบัดนี้มาออกศูนย์เจ็ด เจ็ดสามนี่ออกวันที่สิบ สิบหกมีนา ศูนย์เจ็ดมาออกงวดที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งเมษาบัดนี้ งวดหน้ามันสิเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่บัดนี้มันยับมาทีละคู่ทีละคู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดสามออกไปแล้วขีดเส้นล่างไว้ ศูนย์เจ็ดออกไปแล้วขีดเส้นล่างไว้บัดนี้มันสิเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิให้โชคจังซั่นบ่ บัดนี้กับปลาไหลก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนั่นล่ะค่ะ กล้วยก็คือกันกล้วยปลาไหลก็ออกสองหวี หวีละหกหน่วย ก็ออกหกหกเก้าเก้าก็วนอยู่แต่นำปลาไหลนี่ล่ะ ปลาไหลสิมีโชคใหญ่อยู่ดอกค่ะหวานมรกตปลาไหลออกออกใบสิบเก้าใบ ได้ซื้อไอ้ผ้าสามสีมา ผูกขอโชคบูชาเพิ่นอยู่กับจังว่าลูกได้หน้าที่การงานทำดีได้ เป็นพนักงานขายตั๋วรถทัวร์ก็ถือว่าดีแล้วเนาะค่ะเพราะว่าแก้แขนหักรถล้มแขนหักใส่เหล็กเฮ็ดงานหนักบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้งานทำก็ถือว่าโชคดีล่ะเศรษฐกิจจังสีงานหายาก เนี่ย หวานมรกตเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า มือปลาไหลข้างหนึ่งถือกล่องบ่ถนัดเนี่ยสิบเก้าใบเพิ่นว่าสิบเก้าใบ หวานมรกตออกดอกสิบเก้าใบสิมีโชคก็จังว่าปลาไหลผูกผ้าสามสีรับโชคเพิ่นก็จังว่าเลขก็มาออกน้ำรถ ก็มาออกน้ำต้นกล้วยนั่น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  นั่นปลาไหลสิ ปลาไหลสิเอาลงอยู่มือนี่นั่นกล้วย มีสองหวีหวีละหกหน่วยนั่น มันก็ต้นมันล้มก้อนมือเลขสิออกสองมือซ้ำต้นมันหัก มันมีสองหวีที่ค่ะอันนี้ปลาไหลก็เคยได้โศกน้ำอยู่หกหกสองหกสองเก้าออกน้ำแซวสะอิน ปลาไหลก็เลย อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำอ่อนซ้อนซอยปลาไหลแน่ล่ะ งวดหน้าเฮาวินเอาอยู่นี่แหละเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะเอาปลาไหลก็ จะขอจบคลิปการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามปลาไหลมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ